เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหาก่อน ผมไม่ได้อ่านเม้นใครขอโทษขออภัยถึงหวยผมแตกผมก็ยังเป็นไม้เอกเหมือนเดิมแล้วครับ แต่ให้พี่ระวังด้วยนะมิจฉาชีพนะครับเพราะว่า มันเยอะ เอาไปเกาะกระแสผมไม่ว่าเลยนะครับแต่ว่าเอาไปหากินที่แบบแอบอ้างไม้เอกให้เข้ากลุ่มเสียเงิน แบบ ราคาไม่ใช่ราคาของผมอ่ะเพราะของผมจะมีแค่2ราคาจะมี499เป็นห้องตลอดชีพแล้วก็ห้องเรือน299แต่บางคนโดนหลอกอ่ะ บางคนโดนหลอกเสียค่าสมัครสมาชิก599 899แบบเนี้ยพอโดนด่าก็พอแบบ โดนโกงก็มาว่าผมหาว่าผมแบบ โกงหลอกลวงซึ่งผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แล้วเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้รับสมาชิกบ่อยนะให้ดูดีๆนะครับมันจะมีด้วยนะมันจะมีพวกประมาณว่าเอาเลขไปนะครับแล้วก็บอกว่าใครอยากเข้ากลุ่มใครอยากได้เลขไม้เอกให้กดเข้ากลุ่มอย่าเข้าเด็ดขาดผมให้พี่ฟรี ให้ติดตามหน้าเพจได้เลยครับผมให้พี่ฟรีส่วนเรื่องเข้ากลุ่มนั้นเป็นเรื่องของพวกพี่ที่พวกพี่สมัครใจกันเข้ามาเองผมไม่ได้บังคับแต่
อยากเข้าให้เข้า
ระวังนะครับพี่ผมเตือนเลยนะ มีพี่ผมกินยาอมตะขาบอยู่ให้ระวังมิจฉาชีพนะครับที่บอกตอนนี้แอบอ้างเยอะมากบอกว่า เข้ากลุ่ม VIP อาจารย์ไม้เอกเปิดใหม่เข้าไปเลยพอกดเข้าไปแล้วไม่ใช่เป็นห้องผมเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วให้ระวังดีๆเอาหวยไปหากินเนี่ย ใครอยากได้เลข V เลขแล้วสงสารพวกป้าแก่ๆเนี่ยป้าๆเนี่ยพวกแบบผู้สูงอายุเนี่ยรู้ไม่ทันพวกโจร ให้รู้ทันไว้นะ มีนะครับที่แบบว่าอยากได้เลข VIP ไม้เอก ให้สมัครสมาชิกเพื่อเข้าไปรับเลขผมให้ฟรีนะครับให้มาเอาหน้าเพจนี้ ให้มาเอาหน้าเพจนี้นะครับ ให้มาเอาหน้าเพจนะพี่ อย่าไปเอาในกลุ่มนะไม่มีนะแล้วตอนนี้ไม่ได้รับสมาชิกผมลงให้แอดมินแล้วเดี๋ยวให้แอดมินปล่อยสำหรับเลขบวงสรวง แล้วผมจะบอกพี่เดี๋ยวผมจะบอกหน้าเพจตอนนี้รีบจิ้มลิงก์เข้าไป พี่รีบจิ้มลิงก์เข้าไปด่วนเลยนะครับใครยังไม่กดลิงก์พี่รีบจิ้มลิงก์เข้าไป เพราะตอนนี้หวยยังไม่อั้น ตอนนี้หวยยังไม่อั้นบอกเลยว่าหวยยังเลขบวงสรวงเมื่อกี้ยังซื้อได้700แต่เดี๋ยวผมจะให้พี่ไปแย่งซื้อกันใครยังไม่สมัครรีบกด เว็บนี้จ่ายจริงโอนไวนะครับคนเบื้องหลายหลีขอบคุณครับ 5,000 กว่าคนป้าดเบื้องหลายหลาย ไม่ได้กินเงินพี่หรอกค่ะมิจฉาชีพผมมี2ราคาจะมีตลอดชีพ499และบางทีได้บูชาของได้ก็เข้าห้อง แล้วก็จะมีห้องรายเดือน299มีแค่ราคานี้บางคนบอกว่าโอ้ยโดนหลอกแล้วอะไรแบบนี้ ปล่อยแล้วในกลุ่มอะปล่อยใครพร้อมจะเอาเลขบวงสรวงปล่อยเลขบวงสรวงก่อนรีบจิ้มลิงก์เข้าไปนะครับเลขบวงสรวงผมจะปล่อยเลขบวงสรวงก่อนแล้วผมจะปล่อยเลขชุดเต็มให้เพราะว่าชุดเต็มผมก็ปล่อยไปแล้วพวกพี่รู้หมดแล้วแต่วันเนี้ยที่ผมมาไลฟ์วันเนี้ยผมจะมาบอกว่าถ้าเลขพวกนี้ซื้อไม่ได้ให้ซื้อเลขอะไร เป็นเลขผมชอบส่วนตัวเหมือนกัน ใครพร้อมแล้วกดหัวใจมารัวๆผมในกลุ่มรู้แล้วครับเดี๋ยวพี่จะซื้อไม่ทัน ในกลุ่มผมปล่อยไปแล้ว หลายครั้งคนเบื้องหลายอีหลีมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อเอาเลขบวงสรวงนะปล่อยเลขบวงสรวงนะครับสิปล่อยเลขบวงสรวงแล้วหายไวๆเด้อขอบคุณหลายๆแคปครับเลขบวงสรวงครับใครรออยู่รีบจิ้มลิงก์ข้างล่างเลขบวงสรวงนะงวดนี้ได้เลข487ตรงกับทะเบียนรถเลยนะใครที่รออยู่นะครับ487นะครับเลขบวงสรวงของไม้เอกของแท้แน่นอน นี่แหละเพจปลอมมันหลายก็เลยต้องเขียนว่าของแท้เลขธูปอื่นคือปลอมแล้วผมจะบอกพี่นะตอนนี้ที่พี่เห็นเลขธูป972 912อ่ะมันเป็นเลขธูปดอกเก่านะครับ อันนี้เป็นเลขธูปของแท้แน่นอน 5,700 คนดูในใครชอบเลขนี้บ้างตัดเล่นได้เลยนะครับพี่48 47แล้วก็87ไผมักไผมักสวยบ่สวยบ่ เลขบวงสรวงนะครับ วันนี้ผมปล่อยให้พี่แล้วนะครับ มักบอมักบอไผมัก อันนี้เป็นเลขบวงสรวงนะครับ487หรือพี่จะแพงเป็น481ก็ได้นะครับ เห็น888ไหมครับเห็น888พี่รีบจิ้งเข้าไปแล้วพี่เข้าไปซื้อเลยนะครับเลขบวงสรวงตอนนี้ยังจ่ายราคา800 บาทลอตโต้888จ่ายจริงโอนไวนะครับเว็บนี้จ่ายจริงนะครับไม่โกงแน่นอนนะครับงวดที่แล้ว เว็บ <laughs> งวดที่แล้วพูดก็พูดขอพูดหน่อยนึงนะเจ้าของบ้าน <laughs> งวดที่แล้วเว็บเนี้ย เจ๋งมาก <laughs> โดนไปหลายน่าจะโดนไปหลายล้านนะครับเพราะว่าเขาไม่โกงนะครับจิ้มลิงก์ข้างล่างเลย สวยไหมตรงกับทะเบียนรถผมบอกแล้วต้องขอบคุณเพจปลอมแต่เพจปลอมอ่ะเอาเลขทะเบียนรถผมไป8647แล้วเอาไปเอา647อ่ะเอาไปทำตัวเด่นแต่เลขบวงสรวงผมอ่ะคือ487รีบจัดครับรีบไปจัดพี่ตัดเล่นได้เลย อ่ะต่อไป สวยบ่มากบ่มากบ่ จัดเลยครับลิงก์อยู่ข้างล่าง อ่ะทีนี้ผมจะเข้ารัฐบาลแล้วนะ อันนี้ผมผ่านเลยนะ เด่น8กับเด่น5ขอฟัน5นะครับ บ่หายสักเทีย บางคนมาดูแค่เลขบวกหนึ่งอ๋อตัวนี้ครับ สีมงคลนะพี่งวดนี้สีแดงสีฟ้าสีส้ม18งวดนี้ผมปล่อยให้พร้อมกับลอตเตอรี่นะครับ งวดนี้ผมปล่อยให้พี่นะครับพร้อมกับลอตเตอรี่นะครับถ้าพี่จำได้นะผมปล่อยให้พี่พร้อมกับลอตเตอรี่นะครับ15กับ18ตัวแรกก็คือ18นะครับ3หางผมผ่านแล้วนะ ไอ้3เม็ดนี้ผมผ่านแล้วนะครับ15 85 52ผมผ่านแล้ว อันนี้นะครับจะเป็นเลข18นะครับ18เด้อ18ครับ18นะครับพี่ อ่ะต่อมา เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมชอบตัวไหน ต่อไปนะครับ ผมก็จำไม่ได้18แล้วก็มีอันนี้86 86ครับ86นี่สวยแล้วตรงกับทะเบียนรถด้วย ระวังออกนะ87ซื้อไม่ได้เล่น86นะ พี่ฟังผมนะถ้าใครเชื่อนะ งวดนี้ขอมีโชคมีลาภร่วมกันอีกอยากเอาชนะหวยสัญจรนะครับ อยากเอาชนะหวยสัญจร87ซื้อไม่ได้ซื้อ86ครับงวดนี้ มีโอกาสออกสูงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ86 86เด้อ86 86ครับเห็นบ่ ไผมากไผมาก87ซื้อไม่ได้เล่น86นะครับ ผมบอกพี่เลยว่างวดนี้จะตามทะเบียนรถผมก็ได้ เพราะว่าผมไปจุดเลขบวงสรวงก็ตรงกับทะเบียนรถผมซึ่งอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ต่อไปนะ หลัก8นะครับอีกตัวสุดท้ายก็จะเป็น87แต่87เนี่ยมันตรงกับหวยดัง ผมว่าพี่น่าจะซื้อไม่ได้แล้วนะครับ87ซื้อไม่ได้เล่น86 86 89กลับหัวนะระวังกลับหัวด้วยนะครับอันนี้87ตัวนี้ผมก็ชอบนะเพราะมันตรงกับทะเบียนรถผม แต่ว่ามันอั้นแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเลขเม็ดเดียวที่เขาฟันนะครับอ่ะต่อไปแต่ผมมีที่เด็ด ต่อไปนะพี่จะเป็นหลักห้า หลักห้านี้นะ หลักห้า จะมีเพิ่มมาอีก2หางนะครับ ก็จะมี57ผมเขียนคู่กันเลยนะ ตอนแรกอ่ะผมว่าจะตัดออกแต่ผมไม่อยากตัดผมกลัวมันออกก็คือเลข56 56ตอนแรกผมจะให้แค่57ตัวเดียวนะครับอย่าลืมนะเลขลุงป้อมนะบิ๊กป้อมนะเลขอะไรเหรอรักษาการนายกนะ7557นะครับ สีมงคลคือสีส้มครับสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ57แล้วก็56ตัวเนี้ยตอนแรกผมว่าจะตัดออกแต่ตัดไม่ได้นะครับ อ๋อพูดมาก พูดมากก็ไม่ต้องดูเลยพี่ เดี๋ยวขอบล็อกก่อนนะครับ พูดมากก็ไม่ต้องดูครับ ก็ออกไปเลยครับ คุณไม่ได้ไปต่อนะครับ ไม่ชอบผมก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ